สวัสดีครับ สวัสดีคนที่กำลังเข้ามาเบิงนะครับผม วันนี้เป็น มินิคอนเสิร์ตนะครับผม แม่เย็นจั๊กจั่น ดาวไพรนะครับผม แล้วก็เอซีพาเพลินนะครับผม ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ตอนนี้สิไปรำถวายก่อนครับ จังสิได้ขึ้น เวทีนะครับผม ตอนนี้อยู่ในช่วงการเตรียมตัวนะครับผม เมฆไปแช่นะ อันนี้ แม่เพิ่นเป็นแฟนคลับครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
โสรัตตโนโยติโตวิโนอุปสาสันตโรโยติโตโหหิ สหัสเปยาติปิพระพุทธังยาแก้ว อาภารังยาแก้วพระธรรมังยาแก้วพระพุทธเจ้าเห็นแล้วบัดนี้เลยว่าอิปุริโสโลลาอาหิอัง อุอาโนวาอุปามหานุมังราชาวิติพุทธสังอิปุริยะเทติ ลาภาเตตินาจาติอรหังอุตินาโสนาโมพุทธายาอาหิอัง อุอาโนวานุมังหานุมังราชาวิติพุทธสัง ขอให้พระเดชพระคุณท่านพระครูโสภณวินัยวัฒน์เจ้าคณะอำเภอ
สวัสดี6คนด้วยนะครับ
เป็น
ตอนนี้ อยู่ในช่วงการ สีไปรำถวายก่อนครับ จะสิได้ขึ้นเวทีครับพี่น้อง ตอนนี้ฝนกำลังโปรยปลายนะครับผม แต่ว่าคนหลายคักครับ
ให้พระสงฆ์องค์พระสามเณรศิษยานุศิษย์
ผู้ใดสิมาก็มาเด้อพี่น้อง อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
เสนอ ตั้งมั่นมั่นคง เป็นกำลังสำคัญของพระศาสนา
แม่ป้างานมื้อนี้อยู่ไส
บ้านโคกเกลือค่ะ ตำบลนาดี อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์
หันหน้ามาพี้นะมันมืด
มารำถวายหลวงปู่ หลวงปู่โสภณ มื้อนี้เป็นมื้อบุญ อายุวัฒนมงคล มากราบ นมัสการสักการะ หลวงปู่โสภณของเรา
สวัสดีทั้ง 27 คนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับพี่น้อง ตอนนี้แม่เย็นการแต่งตัวแล้วล่ะครับ ตอนนี้
เอา แต่นั้นม้วนพระพุทธเจ้าเพิ่นเขามาผูกแขน หลวงปู่พระครูโสภณวัดนะครับ
สวัสดี 28 คนด้วยนะครับ
ที่ ตอนนี้ แต่นิมนต์พระคุณเจ้านะครับ มา ร่วมทำบุญ
สัตว์บ่
คุณพ่อ
สัตว์ สวัสดี 32 คนด้วยนะครับ ใช่เป็นกลุ่มหมอลำแฟนคลับ
ขอทางนะครับที่เดินทางมาจากทางจังหวัดนครพนม ก็คือท่านผู้ในการทวีแก้วพันธ์นะครับเป็นผู้ในการอยู่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา
เออปะเดี๋ยวได้พาไปเบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเอากระเป๋าก่อนครับ
เฮ้ยเอาไปสูรักก็ได้รักเลยสู
โอ้ยบ่มีเงินให้ลากปานนั้นข้อยก็ เฮ็ดงานก่อสร้างบ่มีเงินคือกัน
ทางของผมของท่านนะครับของครูบาอาจารย์
เดี๋ยว เลอะตามไปดูนะครับผม
ตอนนี้นะครับ จากนี้พระพุทธเจ้าครับ นิมนต์เขามา
หมอลำบ่ล่ะ
ที่ทุกวัน
หมอลำครับแม่
หลังจากนั้นจะจัดสถานที่ใหม่นะครับจะให้พี่น้องเขามา
มาแล้วครับแม่
ผูกแขน พี่น้องก็ได้ผูกนะครับและคิดว่าเป็นการผูกให้เราประมาณซื้อเพราะว่าเขาเป็นผู้ยึดกิเลส นี่ ราคะอยู่ยังว่าท่านหลุดพ้นเพิ่นยังอยู่ในวัฏสงสารให้เอาไปว่างไว้แขนซื้อนะครับ อย่าไปผูกเข้าว่ามันผู้มีศีลทุกคน นะครับตั้งความเข้าใจครับพี่น้องปีที่แล้วก็ได้ประกาศประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่า นะครับในการเข้ามานั่นให้เขา
สวัสดี 37 คนด้วยนะครับ
ด้านขวามือของเพิ่นเราจะออกทางซ้าย เพราะว่าทางซ้ายมือนะครับจะมีทาง ผู้ที่เป็นลูกศิษย์ของเพิ่นอีกท่านหนึ่งก็คือพระอาจารย์เดือนชัยธรรมวิจโยเพิ่นได้เดินทางมา พร้อมกับฤาษีเจ็ดแก้วเพิ่นจะได้มอบของที่ระลึกให้ครับพี่น้องโดยเขามาทางขวามือออกทางซ้ายนะครับเด้อ ให้ว่างซื่อๆนะครับ บ่ได้ให้ผูกบ่ผูกนะครับเพราะว่าเขาบ่เป็นพระเถระเขาพรรษาก็ยังบ่มี
สวัสดี 51 คน
บุญญาบารมีก็ยังบ่ถึงเพิ่นกิเลสก็ยังมีนะครับราคาตัณหายังมีถ้ายังเป็นปุถุชนคนธรรมดา นะครับศีลหาได้แน่บ่ได้แน่
สวัสดี 60 คน
ก็เลย
สวัสดีค่ะพ่อพี่น้อง
บ่ทันถึง ก็เลยต้องเป็น
มาลำกับคุณแม่
ว่างใส่แขน
ติดสวยคอยตาม
ตอนนี้นะครับ จัดสถานที่ใหม่
แม่เย็นค่ะมือมาลำวัน
ของ
อายุวัฒนมงคลของหลวงพ่อโสพล
เหนียวออกแขนมึงเนี่ยบักหอย
สวัสดี 70 คนครับ
เอาบักหอยออกซะเลยบักหอยเลยไม่ก็มัน บอกตั้งสิดิ ว่าอาจารย์เดินใช่นะครับเป็นลูกศิษย์ลูกหาผู้หนึ่งเมื่อกี้ปี 2555 เพิ่นเคยมาบวชอยู่
คิดถึงพี่เอนมาสั่นโชคหน่อยโชคหน่อยว่า
กับหลวงปู่พระครูโสภณไม่ได้วัดกับเป็นอุปชา
สวัสดีครูโอมบ้านเครื่องครับ
ถือว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เพิ่น
สวัสดีน้องเมย์สวัสดีพี่เบนซ์ครับ เอาบ้านข่อยว่าสั่นพี่แบงค์เบอร์รี่นะครับ มาเบิงเด้อครับ มาเบิงบ้านในขึ้นเวทีครับ ตอนนี้กำลังสีล่ำถวายครับตอนนี้แม่เย็นแต่งตัวเสร็จนะครับกำลังจะไปรำถวายนะครับ ผู้ติดตาม ผู้ติดตาม สวัสดีทุกๆคนที่กำลังเข้ามาดูด้วยนะครับ
สวัสดีครูโอบ้านเฟื่องครูโอบ้านเฟื่อง
โอ้ยบรรยากาศคนหลายค่ะครับพี่น้อง
ขนาดฝนตกเนาะคนบักหลาย
เอายกออกมายกอะไรยกเอา เอาสถานที่ครับเอา
นี่
ครับ อันชุดนอกบอชุดเสียงชุดครับ มายกของซอยกันนะครับใส่นอก คนลงมา เราก็ชุดนอกเราไม่ไหลนะ
บางคอมเมนต์อาจสิบ่เห็นเด้อครับพี่น้อง FC ตากล้องว่าสั่นขอบคุณหลาย ๆ ครับผมวันนี้สายฟ้าเป็นคนดูแลวันนี้ครับผม
จักหน่อยก่อนใจเย็นๆพี่
เดี๋ยวสิไทยเบิ่งช่วงคอนเสิร์ตอีเด้อครับพี่น้อง อันนี้ไลฟ์สดให้เบิ่งพอสังเขปครับ ผู้ใดอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ก็ตอนนี้มายังทันเด้อครับ เพราะว่าหมอลำบ่ทันได้เล่นครับพี่น้อง รับรองว่าจัดเต็มอย่างแน่นอนครับมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง น่าจะประมาณอย่างช้าสุดก็เที่ยงครึ่งบ่เกินบ่ายครับ ตามมาเด้อครับพี่น้อง อยู่หมองใดก็ครับป้าเอ็น
บ้านโคกเกลือค่ะปากทางโคกสีเดียว
บ้านโคกเครือ
สีโคกเกลือ จากกาฬสินธุ์ยางตลาดค่ะ บ้านโคกสีบ้านโคกสี
บ้านโคกศรียางตลาด
เกลือเป็นแก้ว มามามาฟังแล้ว
ให้ทุกคนครับ ให้เขามา
สวัสดีจ้าพี่สายฟ้า สวัสดีค่ะ
นี่แหละครับ
ลำเรื่องหยังครับมื้อนี้
ลำเรื่องหยัง
แล้วแต่พี่น้องอยากเบิ่งครับมื้อนี้ ลำตามใจพี่น้องครับ อยากเบิ่งวงเวียนชีวิตหรือว่าฮอยปานดำมื้อนี้ ซอยเว้าจากันเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ ว่าอยากเบิ่งเรื่องใดครับผม สวัสดีพี่เอ็กซ์ส้มใสครับผม 2878 กาฬสินธุ์ บ่แม่นบอกเลขบ่บัดนี้ แม่เพิ่นสิเปลี่ยนชุดอยู่ครับ อันนี้เพิ่นใส่ชุดมารำถวายซื่อครับมื้อนี้ คือไอ้บรรยากาศฝนตกครับ ฝนตกแล้วบัดนี้พื้นที่แฉะครับพี่น้อง
เป็นระเบียบ เป็นตัวอย่างลูกหลานนะครับ ครับ ผู้ที่เขาไป เข้าทางขวาออกทางซ้ายนะครับ เข้าทางขวาออกทางซ้ายนะครับ เอามา เอามา มาเนี่ย นี่ก็ไปได้คือเก่าครับ
แม่ แม่
ได้เข้ามาแน่นอนนี่ บ่เกินนี้เข้ามาแน่นอนนะครับ ขอความเป็นระเบียบ
งานอยู่ไสครับ อยู่ไสหน่อย บ้านโคกเครือครับผม อยู่ยางตลาด กาฬสินธุ์ครับ มาได้เด้อครับ ผู้ใดเป็น FC ของแม่เย็นจั๊กจั่น ดาวไพรครับผม แล้วกะเอ็นซีพาเพลินครับผม รับรองว่าจะหนักจะเต็ม สวัสดีพี่คิวด้วยนะครับ เดี๋ยวอีก รำถวายเดี๋ยวไลฟ์ใหม่เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้ให้แม่เพิ่นเตรียมโตกันก่อนครับผม